สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Toyota Vigo 4 ประตูนะฮะติดตั้งหลังคา เป็นหลังคา จากค่ายสามมิตรนะครับตัวนี้ รุ่น S Plus V2 นะฮะ จะสังเกตว่าหลังคาของสามมิตรนี้ด้านข้างไม่ซีลนะครับ จะครอบทับ ลงมาเลยนะฮะจะครอบทับลงมาเลย ถ้าเราเห็นนะสังเกตนะฮะตัวนี้ปีกตัวนี้จะครอบทับลงมา ไม่จำเป็นต้องซีลซิลิโคนนะครับ บางคนถามว่าสามมิตรต้องซีลไหมไม่ซีลนะครับ เป็นหลังคาเสมอหลังเก๋ง S Plus V2 นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยครับ นี่ครับติดตั้งมาแล้วเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับ Vigo นะฮะ4ประตูโทษทีครับ เป็นหลังคาทรงเสมอนะครับนี่ฮะ เสมอกับตัวรถไปเลย โอเคนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจ หลังคามือสองนะครับราคาไม่แพง นะครับสอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง YouTube ได้นะครับหรือโทรได้ที่เบอร์ 0819537181 ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ